เดี๋ยว
อะไร
อะไร
แล้วเจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวฉันมาใหม่นะบ๊ายบาย
เอาลูก โอเค
ซื้อขี่ไปเหรอ
เก็บไว้ไหนอ่ะ
ก็
มันจะปลิวไหม
เอาไว้นี่รุ่นนี่อันเหน็บไว้ตรงนี้นี่ เหน็บตรงนี้ก็ได้ซอกลงเข้าไป
เอา
โอเค
อมได้
อ่ะลาก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวกลับไปทำธุระให้เสร็จก่อน เดี๋ยวกลับมาอีกที โอเค เอาท้ออันนั้นนะเนี่ยเข้าไป เดี๋ยวน้องขึ้นมาอีกแล้วนะ แอบเอาไปส่งไว้กับเปรี้ยวนะ กลัวเขาร้องไห้ตาม แต่ไม่รู้ใครจะร้องไห้ตามใครนะ ชั้นนอกแล้วลูก โอเค เดี๋ยวบอกเปรี้ยวว่านมแอดมินอยู่เนี่ย มีมัดก็ได้แต่มีปิวหรอกกระเป๋านะพ่อเอ้ย เนี่ยนะก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้น้องพลอยรำ ที่นอนปิกนิก ไป ไป บอกพี่ฟางก่อนนะ น้องนาเดียจะไปไหนกันลูก ฮะ ไปดูหนังที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปกับใครกับมุนเหรอ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายกลับก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่
ไม่สั่ง
เอ๊ จะไปบีบมันละแตะนะ
อยากบีบอ่ะ
ปิดเทอมก็ไม่ได้มาอยู่ยาวๆแล้ว
แมนปิดเทอมมาอยู่ยา
เจอมัน
ยายกองไปไหน
ยายกองไม่อยู่ยายกองอยู่ข้างล่าง
อ้าว ยายกองมาอยู่ข้างล่างเหรอ
พี่ฟางอ่ะ
โอเค
พี่ฟาง กลับก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่
ไหนไหนไหนใครจะกลับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะไปปิดเทอมมาเล่นนานๆเลย
อ๋อปิดเทอมมาเล่นนาน
ปิดเทอมมาเล่นนานๆมาสั้น
เทอมไปเล่นสงกรานต์ไปดูหนังตอนที่จะกลับพอดี
ๆโอ้ เพื่อนรักกันนะคะ
โอ้โห ไม่เป็นไร
เสียดายจังพลอยไม่ได้ไป
ไปดูหนังเรื่องอะไรวันนี้อ่ะ
เรื่องโฟคิง
อ๋อเหรอ
เราจะไปดูหนังที่ไหน
เอา เบะยังไม่รู้เลยว่าร้านจะไปดูหนัง
ไม่รู้เรื่องเลยอ้าวน้องนาเดียจะไปไหนคะสาวๆดูหนังกับใครคะดูที่ไหน
หนังค่ะโอเค อ่ะ
บ๊ายบาย
น้องพลอยล่ะ
นาดากลับแล้วนะคะ
น้องพลอยไม่ไปกับเพื่อนเหรอลูก
ไม่ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะลาก่อนนะ
จีจะกลับแล้ว
เอากลับกกอกแล้ว
ค่ะ
เพิ่งมา อ๋อพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วเนาะ
แมนเพราะว่ายังปิดเทอมค่อยมาใหม่
น้องพลอย หอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับนาเดียเลย
<laughs> ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับป้าดา
จ้าโชคดีจ้าอุ้ยตก้ใจหมดเลย
โอ ย ไป
น้องพลอยก็จะเดินทางแล้วนะคะบินแล้วนะคะปิ๊กกกอกนะคะ
เอา ขึ้นตรงไหนขึ้นดีๆ แล้วจะลงอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวกลับก่อนนะมินน้อยเดี๋ยวเบะมาใหม่นะคะ จะไปจอดเอาไม่เป็นยัน แอนแอนเอาอะไรไป นี่นะคะแอดมินน้อยกลับด้วยไหม ไปค่ะ ลุงยันบ่ โอเค เอา แล้วป้าเต็นที่คุณเนาะ บายบายนะคะ
เดินทางปลอดภัยเด้อน้องพลอยนั่งหลังบ่
ไม่
อ้าว
เดินทางปลอดภัย
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่แล้วค่ะแอน
นะ
แล้วอยู่ไหนน้อยนั่นน่ะ
โอ้โห ไหนน้อยน้อย
เอาไปเสื่องไว้แล้ว
เรื่องไว้แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะลูก
เรื่องไว้แล้วบ่
เสื่องไว้แล้ว
น้องพลอยนั่งข้างหลังข้างหน้าเลยลูก
บ่เสื่องไว้ก็ได้เด้เนาะ
บ่เสื่องบ่ได้
เด้นั่น
อันร้านให้อันย่ายสิให้
เออ
คอยให้ตัว
น้ำนะนะ
ขออนุญาตกลับก่อนนะจ้า
ย่านยาแล้วสิให้ก่อนหลาน
ค่ะ
เดินทาง
นั่น
กลับก่อนค่ะ
ปลอดภัยครับเบน
เดินทางปลอดภัย
จ้า
โอเค
ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเสร็จธุระมาใหม่
ได้ค่ะ
ไปทำธุระก่อน
ไปเที่ยวมาอยู่นี่ละ
รอเธอเสมอ
คือกัน
รอเธอกลับมาเสมอจ้า
ขึ้นฮอดคือเก่า
อย่าน้ำตาไหลแม่พีเดี๋ยวคอยสิน้ำตาคอน้ำ
พี่หอดที่เขา
อย่าเจ้าอย่าพา จริง
ไข่นี่บ่เป็นหยัง
เวลาแกพูดอะไรปุ๊บแกจะน้ำตาคอมาแล้วเราแก
มากัน
ให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้
ไป
มาเลย
ยอง
เมื่อเอธุระก่อนปะ
ลิงน้อยสาลิงน้อยดิ
ลิงน้อยไปเสืองมาแล้ว
มาเลยสามจ้า
เฮ้ยพ่อเอาไปใส่แผ่นร้ายไปอยู่กับแม่ไปบ้งเพลอก่อนวะ
มื่อแรกให้เบื่อกันแล้ว ได้ได้ถ้าพ่อไป โอเคโอเค อ้าวไม่นมนะไม่นมแล้วเอาอะไรเรื่องอะไรตู้ไป นี่ แอบในตู้เอาอะไรมาไป
ยาย เมื่อละได
เมื่อแต่เช้าเลย
เออ มัน
เอาสปอนเซอร์ไปให้อันโซเฟอร์กินได้ไหมหยิบไปเลยหยิบไป
โอเค
โอ้ค่ะ
เลย
เมื่อดีโชคดี
แมน เดี๋ยวถ้าเมื่อพร้อมจะค่อยรอบหน้า
อยู่ดินกับตองกับ
อ่า
ลุงวาง
อยู่เป็นหมู่อันตองก่อน
เดี๋ยวซุมค่อยเมื่ออันนั้นก่อน
ยายบ่ได้กลับป่ะ โอ้อยู่กับหลาน ยายน้องตองนะคะจ้า
เจอกันที่
จ้านะคะ ยายก็อยู่กับหลาน เอ้ย
จะไปไหนกันครับ
อยู่กับหลาน
อ๋อ
ลาแล้วลาแล้ว ลาแล้ว
ลาแล้วไม่ลาเลยนะ
ชี้
ลาชั่วคราวแล้วก็มาใหม่
ไม่ได้กดชี้สักทีหนึ่งเลย
เพิ่งเจอกัน 2 วัน จะหนีหายกันอีกแล้ว
เดี๋ยวพาน้องๆไปโรงเรียนก่อน
กลับอีกแล้วเหรอ
ปิดเทอมเจอกันใหม่
โอเค
กลับแล้วค่ะพี่ฮันนี่พี่เสือ
สำหรับเด็กๆนะแต่เรามาอยู่ตลอด
ทำไมต้องรีบกลับอ่ะทำไมไม่รอกันก่อน กลับพร้อมกัน
พี่น้องยูทูบเบอร์เรามาร่วมส่ง
โอ้
ให้พี่น้องเรากลับกกอก
พร้อมหน้าพร้อมตาขอบคุณนะคะที่มาส่งค่ะ
ไม่อีกด้านหนึ่งมาถ่ายคลิปด้วย
ฮะ
ถูกใจเสือถูกใจเสือ
เพราะว่าคนจะกลับกว่าจะลงได้ใช่ไหมเป็น2 ชั่วโมงโอเค
เดินทางตอนนี้ไปถึงกี่โมง
นะคะ
เที่ยง
ประมาณนั้น
โอ้ไม่ดึกเนาะ
ไอ้กี่โมงแล้วเนี่ยมาโอ้ยไม่ดึกถ้าเรากลับตะเวนนะเนาะ
อันเนี้ยมันเพิ่งประมาณกี่โมงเนี่ย
พ่อสปอนเซอร์ให้พ่อหน่อยไปสปอนเซอร์ให้พ่อหน่อย
9 โมงเอง 9:45
ประมาณ 11
โอ้
ประมาณนี้
ไม่ดึกนะไปออกช่วงนี้ไม่ดึก
ใช่ถ้าเรากลับค่ำมันจะค่ำ
จ้ะ น้องพลอยน้องพลอยน้องพลอยกลับแล้วคิดถึงเพื่อนๆนะลูก
ขอให้วันที่ 17นี้ถูกรางวัลใหญ่หมานหมาน
โอ้เช่นกันนะคะเช่นกันนะคะ
หมานหมานกันทุกคนนะวันที่ 17
โพสต์ด้วยนะโพสต์ด้วย
โอเค
ลงไลน์กลุ่มให้ด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน
โอ้เมา